สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 นะครับ โอ้โห วันนี้ หนักหน่วงอีกแล้วนะ หนักหน่วงอีกแล้วนะครับ กองทุนโบรกเกอร์ต่างชาตินะ ขายหมดนะครับ รับ แค่รายย่อยอย่างเดียวนะ รายย่อยรับไป 3,000 กว่าล้านนะครับ ถ้าใครไปดู บทสรุปนะของการซื้อขายวันนี้นะครับ <laughs> 1 รุม 3บอกเลย 1 รุม 3 1 ยับนะครับ ลบไป 28.82 จุดนะครับ แต่1เนี่ยไปรับแถวๆเท่าไหร่ ดูทรงแล้วเนี่ยแถวๆ 1,580 นะครับ พอไปดูข่าวมาเยอะนะเฮ้ย 1,580 เป็นโลเดิม นี่โลเดิมของตัวนี้นะครับ แต่ที่ไหนได้มันมีนี่นะ มันมีตรงนี้นะ ดูดีๆนะ แนวรับเนี่ยมันมีตรงนี้ด้วยนะครับ นะ ที่มันสามารถกดลงมาได้อีกนะ แล้วก็แนวนี้ เนี่ยเห็นป่ะ นะครับ คุณเข้าใจว่าเฮ้ยนี่ไงโลเดิมมันเด้งแน่เนี่ยอันเนี้ยเสี่ยงนะ คุณต้องดูภาพรวมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เซ็ตนะ ตอนนี้ รายย่อยเข้าไปรับที่ 1,580 หมดละ ดูทรงนะ ก็ นั่นแหละ แนวรับ 1,580 ถ้าหลุด แนวรับถัดมา 1,563 และ 1,512 ตามลำดับนะครับ ตอนนี้ขาลงชัดเจนนะ เป็นแมคโดนัลล์หรือเปล่าเนี่ย สายอาร์ตต้องจินตนาการได้ประมาณนี้นะวืด แบบนี้นะ แบบนี้นะครับ แล้วมีโอกาสเด้งแบบนี้เห็นไหมนี่ตัวนี้เด้งขึ้นมา แล้วก็ sideway ตึ๊บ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 แล้วค่อยลงมาแบบนี้ ไหม sideway ฟึบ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 แล้วลงมาแบบนี้นะครับ มันจะ symmetry เสมอนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันจะ symmetry กันนะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะลงมาตรงนี้มีนะ มีนะครับ คือ 1,563 นะ มีโอกาสนะ โอเค ก็ รอดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่รอลงทุน ถือยาวๆหน่อยครับแถวๆเนี้ย 1,512 น่าสนใจนะว่าลงมาจาก 1,700 นะครับ 200 จุดถือว่าโอเคนะครับ ที่เหมาะที่จะเด้งนะอ่ะเรามาดูหุ้นรายตัวกันดีกว่านะครับ ตัวแรก BDMS อ่ะตัวนี้สวยนะ เป็นแนวโน้ม Sideway up นะครับ 3 เขียวด้วยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะส่งกราฟแบบนี้ 27 บาท คนที่มีของตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่ 24 บาท 75 สตางค์นะครับ ตัวถัดมา JMT หลุดเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหม หลุดยับเลยนะ หลุดยับเลยนะ เพราะฉะนั้น สำหรับตัว JMT เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะแต่หลุดแนว stop loss ที่ให้ไปคือ72 บาท แนว รับถัดไปคือ58 บาทนะ58 บาทนะครับคนที่มีของมีกำไรขายก่อนก็ได้นะครับสำหรับตัว JMT นะคนที่ยังไม่มีของรอดู58 บาท42 บาท 75 สตางค์นะ ตัวถัดมา PTGC นะครับแนวโน้มขาลงก็เป็นเรื่องปกตินะที่มันต้อง ลงแบบนี้นะ เป็นเรื่องปกติที่มันต้องลงนะเพราะว่าเห็นไหม อยู่ใต้ EMA 75 ก็ลงเป็นเรื่องปกตินะครับ ตอนนี้แนวรับอยู่ที่44 บาท 25 สตางค์นะ44 บาท 25 สตางค์สำหรับตัว PTTGC นะถ้า44 บาท 25 สตางค์รับไม่อยู่แนวรับถัดไปคือ37 บาท 25 สตางค์นะ แต่หวังว่า37 บาท 25 สตางค์คงรับอยู่นะครับ ผมให้แนวรับไปแบบนี้ด้วยนะแนวต้าน52 บาท 75 นะ คนไม่มีของอย่าเพิ่งเข้าไปรับรอดูแถวแถว37 บาท 25 สตางค์ ตัวถัดมา CRC นะ CRC ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะแต่ว่าโดนตบลงมาเนี่ยขึ้นไปทดสอบไฮเดิมไง เห็นปะ เนี่ยนะครับถ้าคุณมีความรู้เรื่องแนวรับแนวต้านนะ ว่าไฮเดิมเนี่ยโดนตบเละเลยตรงนี้นะครับ ตบแบบหัวทิ่มลงมาเลยอะนะ 41.75 เหลือ 35 โคตรโหดนะครับอ่ะแต่ว่ามันก็อยู่ตรงบริเวณแอเรียแนวรับพอดีนะแนวรับอยู่ที่ 35.50 นะครับถ้าหลุดเลิกคุยนะสำหรับตัว CRC SCB เป็นแนวโน้มไซด์เวย์อยู่ในกรอบ107 บาทถึง121 บาท 50 สตางค์นะคนที่มีของ107 บาท เฝ้าระวังถ้าหลุด เลิกคุยนะครับขายก่อนนะถ้าหลุด ขายแล้วมารอรับแถวๆ90 บาทหรือ85 บาทนะ สำหรับตัว SCB ตัวต่อมาบ้านปูเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่10 บาท 80 แนวต้าน 12 บาท 80 นะครับก็อย่างที่บอกนะที่เคยให้ไปนะสำหรับตัวบ้านปูเนี่ยมันมีแนวต้านตรงนี้12 บาท 80 คนติดเยอะพอสมควรเนี่ยแถวๆนี้นะ ก็เป็นธรรมดานะแต่ถามว่าเสียทรงหรือยังยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ตัวถัดมา TOP นะ TOP ขึ้นไปทดสอบที่59ตรงนี้นะ แนวต้านตรงนี้ที่มีบอกไว้นะครับ ลองจินตนาการนะถ้าเราถือหุ้นมาเนาะ เนี่ยติดมาตั้งแต่ช่วงเนี้ยพฤษภา ปี 2020 อ่ะขึ้นมาคุณติดลบลงมาขนาดเนี้ย จาก61บาท ลงมา25เกิน 50% อ่ะ แล้วราคามันวิ่งขึ้นมาเท่าทุนของคุณอ่ะคุณลองคิดดูดิคุณจะขายไม่ขาย นะครับนั่นหมายความว่ามีโอกาสขายอยู่แล้วเนี่ยติดแถวเนี้ยติดแถวเนี้ยติดแถวเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแนวต้านนะ <coughs> คนที่มีของ ตอนนี้ผมเลื่อน stop loss ไว้ให้นะ หลุด52บาท50สตางค์ขายนะครับสำหรับตัว TOP ตัวถัดมา EGCO นะครับ EGCO บวกมา 6.52% นะบวกมา 6.52% ถามว่าเป็นขาขึ้นยังนะครับเพราะว่าเขาลงแต่ว่าเขาลงมาทดสอบตรงนี้ เนี่ยลงมาทดสอบโลนี้นะเนี่ย ก็มีแนวรับตรงนี้นะครับ แต่ไอ้เคสนี้ต้องอธิบายหน่อยขออธิบายหน่อย ตัวนี้นะสำหรับตัว EGCO เนี่ยถ้าคุณดูแค่นี้นะแค่นี้เนี่ย ดูสั้นๆเนี่ยคุณจะเห็นแค่แนวรับตรงนี้ใช่ปะ ถ้าเราดูแบบดูกราฟแบบ สั้นๆเฮ้ยนี่แนวรับแนวรับแนวรับตรงนี้ไม่น่าหลุดมันกดหลุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่วาง stop loss ไว้ตรงแนวรับเนี่ย คำถามคือคนที่ เทรดกราฟเขารู้ไหมว่าคุณวาง stop loss ไว้ตรงนี้ รู้ไหม รู้นะครับรู้อยู่แล้วแหละ ใช่ไหมว่าคุณต้องวาง stop loss ไว้ที่165บาท50สตางค์เขาก็กดลงมาไง กดลงมาให้มันหลุดเนี่ยเห็นไหม ตัวจุดต่ำสุดเนี่ยเดี๋ยวผมตีเส้นไว้ตรงนี้นะ วันนี้นะ วันที่9เนี่ยกดลงมาใส่จุดต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่160บาทคำถามคือคนที่วาง stop loss ไว้แถวเนี้ย165บาท50สตางค์วางไว้2ช่องอะเผื่อลงมา2ช่องก็โดนกินอยู่ดีถูกปะ โดนกินอยู่ดีนะครับแต่ เขาไม่รู้ว่านี่ไงมันมีแนวรับตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีแนวรับตรงนี้ใช่ไหมเขากดใส่แนวรับตรงนี้เลย นะแล้วก็เผื่อคนที่วาง stop loss ไว้ที่61บาทเนี่ยเขาก็ กดให้กิน stop loss ให้คุณแบบคายอ่ะหรือคนที่วาง trailing stop ไว้เนี่ยโดนกินเนี่ยเห็นปะ นะครับ stop loss อยู่ที่61ใช่ไหม161เขากดใส่160กดลงไปอีก1ช่อง2ช่องนะ2ช่อง เพนดีครับถูกปะ เรียบร้อยพอเพนเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาขึ้นเลยเรามาดูใน time frame เล็ก เห็นปะ กดใส่ นี่มีคนเด้งสู้ใช่ไหมกดใส่อีกรอบขายหมดนะครับขายหมดพอขายหมดปุ๊บเขาเอาขึ้นเลยนะครับตัวนี้แม่งโคตรโหดนะ เพราะฉะนั้น สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะเจ้าตัวนี้นะครับ ค่อนข้างเอาเรื่องนะค่อนข้างเอาเรื่องนะครับ นะ โอเค นะสำหรับตัว EGCO นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่165บาท50 สตางค์นะ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบตรงนี้นะ EGCO คือมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวนี้ ตรงนี้นะ เพราะมันเป็นแนวต้านเดิมนะครับที่184บาทนะ ตัวถัดมา เมืองไทยนะเมืองไทย เมืองไทยเหมือนวันนี้เห็นงบผ่านตานะงบก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับไม่ได้น่าเกลียด แต่ว่า นี่แหละมันก็ลงมาที่ area ที่ น่าสนใจแล้วคือบริเวณแนว 78.6 ของ Fibo นะครับ 78.6 ของ Fibo ตรงนี้ นะน่าสนใจนะแนว40 บาท 38 บาท 40 บาทแนวเนี้ยแนวที่ทำไฮไลท์ไว้นี่แหละน่าสนใจนะครับ มีโอกาสเด้งนะงบออกมาก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัว MTC นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะหวังว่าคลิปนี้ คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ วิธีการอ่านกราฟนะใครที่ติดหุ้นนะครับอยากให้ ทำแผนแก้ไขการเทรดก็ ติดต่อมาได้นะครับทาง LINE ส่วนตัวนะที่ทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์นะครับแล้วก็สำหรับใครที่จะ สนใจเรียนนะครับ คอร์สวันที่28 29 30ตอนนี้เต็มแล้วนะครับไม่รับเพิ่มแล้วนะครับ นะไม่รับเพิ่มแล้วนะครับ จะเปิดอีกทีตอนนี้เดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ